ฟังจนบรรลุธรรม ธรรมะแท้ไม่มีคำปลอบใจ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องบรรลุธรรมทุกท่านสามารถสนับสนุนได้โดยการไม่ข้ามโฆษณาและกดติดตาม สุดท้ายแล้วขอให้มีความสุขกับการฟังนะครับ บทที่ห้าพูดแฉ โปรเจกต์ไซฟอน ซ่งจีซินพาจื้อกุยสาวใช้มาหยุดยืนอยู่ใต้ต้นไหวจึงพบว่าใต้ร่มไม้มีคนเต็มไปหมดน่าจะเกือบครึ่งร้อยพวกเขาต่างก็ลากเอามานั่งที่บ้านมาและยังมีเด็กเล็กที่ทยอยกันฉุดดึงผู้ใหญ่ในบ้านให้มาดูเรื่องสนุก ซ่งจีซินยืนเคียงไหล่นางอยู่ริมร่มไม้ มองเห็นผู้เฒ่าคนหนึ่งยืนอยู่ใต้ต้นไม้มือหนึ่งถือถ้วยสีขาวใบใหญ่อีกมือไพล่หลังกำลังพูดเสียงดังด้วยสีหน้าตื่นเต้นเมื่อครู่พูดถึงทิศทางของเส้นทางมังกรไปคร่าวๆแล้วคราวนี้ข้าจะมาเล่าเรื่องเจินหลงหนึ่งกันบ้างจูจูเรื่องนี้สุดยอดจริงๆเมื่อประมาณ สามพัน ปีก่อนใต้ล่ามีเทพเซียนที่ไร้กาจคนหนึ่งถือกำเนิดเดิมที่เขาซ่อนตัวฝึกตนอยู่ในถ้ำสวรรค์พื้นที่มงคลแห่งหนึ่งเพื่อบรรลุมหามคาจากนั้นจึงเดินทางพเนจรไปทั่วล่าพร้อมกระบี่ข้างกายสามฉือสนงในมือคมกริบแต่ไม่รู้ว่าทำไมคนผู้นี้ถึงไม่ถูกกับเจียวหลง เวลาผ่านไปสามร้อยปีเต็มเขาเจอเจียวหลงที่ไหนก็สังหารที่นั่นจนบนโลกไม่มีเจอหลงอีกต่อไปเขาถึงได้ยอมเลิกราสุดท้ายไม่รู้ว่าเขาหายตัวไปไหนบางคนบอกว่าเขาไปยังดินแดนแห่งธรรมะที่อยู่สูงมากเพื่อพูดคุยสนทนากับบรรพบุรุษแห่งเต๋าแล้วก็มีบางคนบอกว่าเขาไปยังดินแดนสุขหาวดีที่สประจิมที่อยู่ห่างไกลเพื่อถกเถียงหลักพระธรรมกับพระพุทธเจ้าแล้วก็มีคนบอกว่าเขาไปเฝ้าประตูของแดนยมบาลด้วยตัวเองเพื่อป้องกันไม่ให้วิญญาณร้ายขึ้นมาสร้างวิบัติภัยบับณโลกมนุษย์ ผู้เฒ่าพูดจนน้ำลายแตกฟองกระเด็นไปทั่วพวกชาวบ้านที่นั่งฟังไม่รู้สึกรู้สาแต่ละคนฟังด้วยสีหน้ามึนงง สาวใช้เอ่ยถามเบาๆอย่างสงสัยสามฉือสนงคืออะไรหรือ ซ่งจีซินตอบด้วยรอยยิ้มก็คือกระบี่ สาวใช้ได้ฟังคำตอบก็กล่าวอย่างหงุดหงิดคุณชายตาแก่คนนี้อวดรู้เกินไปแล้วจะพูดให้เข้าใจง่ายๆหน่อยก็ไม่ได้ ซ่งจีซินเหลือบมองผู้เฒ่าพลางกล่าวเยาะเย้ยคนที่รู้หนังสือในเมืองเรามีอยู่แค่ไม่กี่คนนักเล่านิทานคนนี้ก็เหมือนกำลังชะม้อยชะไม้ชายตาให้คนตาบอดนั่นแหละ สาวใช้ถามอีกว่าแล้วถ้ำสวรรค์พื้นที่มงคลหลักคืออะไรบนโลกจะมีคนที่อยู่ได้ถึงอายุสามร้อยปีจริงหรือแล้วยังมีแดนยมบาลนั่นอีกนั่นไม่ใช่สถานที่ที่มีเพียงคนตายเท่านั้นถึงจะไปเยือนได้หรอกหรือ ซ่งจีซินเองก็ตอบคำถามเหล่านี้ของนางไม่ถูกแต่ก็ไม่อยากแสดงความเขลาจึงตอบรับส่งเดชเขาก็พูดเหลวไหลทั้งนั้นและคงไปอ่านตำราประวัติศาสตร์ไม่เข้าพวกเล่มไหนมาแล้วเอามาเล่าหลอกให้ชาวบ้านเข้าใจผิด และตอนนี้เองที่ซ่งจีซินสัมผัสได้อย่างเฉียบไวว่าผู้เฒ่าคนนั้นเหลือบมองมาทางตนเหมือนไม่ตั้งใจแต่ก็ตั้งงงใจแม้ว่าอีกฝ่ายจะกวาดสายตามามองแล้วตวัดผ่านไปอย่างรวดเร็วเหมือนกบกระโดดบนผิวน้ำแต่ซ่งจีซินก็ยังคงจับได้เพียงแต่เด็กหนุ่มไม่ได้เก็บมาใส่ใจคิดว่าเป็นแค่เรื่องบังเอิญเท่านั้น สาวใช้เงยหน้าขึ้นมองต้นไหวโบราณแสงแดดเส้นเล็กๆส่องลอดร่องใบไม้ลงมา นางจึงหรี่ตาลงโดยอัตโนมัติ ซ่งจีซินหันหน้ากลับมามองนางแล้วพลันอึ้งตะลึง มองจากใบหน้าด้านข้างแก้มกลมเต็มอิ่มเหมือนเด็กทารกของสาวใช้ตนในเวลานี้เริ่มซูบหายไปแล้วคล้ายว่านางแตกต่างไปจากสาวใช้ตัวน้อยร่างเล็กผอมแห้งในความทรงจำของตนอยู่มาก ตามประเพณีดั้งเดิมของเมืองเวลาที่หญิงสาวแต่งงานจะต้องเชิญให้คนผู้หนึ่งที่ครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้าอย่างมีความสุขมาโกนขนอ่อนบนใบหน้าตัดผมหน้าผากและจอนผมของเจ้าสาวออกเพื่อเปิดหน้าหรือไม่ก็กันคิ้ว ซ่งจีซินยังเคยอ่านเจอประเพณีอีกอย่างหนึ่งที่ไม่มีในเมืองแห่งนี้ ดังนั้นตอนที่จื้อกุยอายุได้สิบสองปีเขาจึงไปซื้อเหล้าหมักใหม่ที่ดีที่สุดของเมืองหยิบเอาแจกันกระเบื้องงองดงามสีเขียวสดดั่งสีลูกบ๊วยที่ยังไม่สุกซึ่งแอบเก็บไว้ออกมาแล้วเทเหล้าลงไปใช้ผนึกดินเหนียวปิดอย่างระมัดระวังก่อนจะนำมันไปฝังไว้ใต้ดิน จู่ๆซ่งจีซินก็เอ่ยขึ้นว่าจื้อกุยแม้ว่าหากฟังตามคำพูดของบรรพบุรุษเราที่เป็นบัณฑิตแล้วเจ้าคนแซ่เฉินผู้นั้นจะถือเป็นไม้ผู้เลวไม่อาจแกะสลักกำแพงดินมูลไม่อาจปาดปูนแต่ไม่ว่าอย่างไรชีวิตนี้ของเขาก็ยังเคยทำเรื่องที่มีความหมายเรื่องหนึ่ง สาวใช้ไม่ตอบนางเพียงหลุบตาลงต่ำจนเห็นขนตาที่ส่ายไหวเบาๆ ซ่งจีซินพูดกับตัวเองต่อไปว่าเฉินผิงอันไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรเพียงแต่นิสัยแข็งทื่อไปหน่อยไม่ว่าทำอะไรก็เอาแต่ทำอยู่อย่างนั้นไม่รู้จักพลิกแพลงพอไปเป็นช่างเผาเครื่องปั้นก็หมายความว่าต่อให้เขาจะพยายามฝึกฝนมากแค่ไหนก็ถูกกำหนดมาแล้วว่าไม่มีทางสร้างอะไรที่มีชีวิตชีวาขึ้นมาได้ ดังนั้นอาจารย์ของหลิวเซียนหยางตาเท่าเหยาคนนั้นถึงได้ไม่เคยเห็นเฉินผิงอันอยู่ในสายตาเพราะเขามองคนออกนี่แหละที่เรียกว่าไม้ผู้เลวไม่อาจแกะสลักส่วนกำแพงดินมูลไม่อาจปาดปูนคอความหมายคร่าวๆก็คือคนยากจนอย่างเฉินผิงอันต่อให้เจ้าจะเอาชุดคลุมมังกรให้เขาสวมเขาก็ยังคงเป็นเจ้าบ้านนอกที่ล้าสมัยอยู่ดี ตอนที่ซ่งจีซินพูดมาถึงตรงนี้เขาก็พลันเอ่ยเยาะตัวเองแต่แท้จริงแล้วข้าน่าน่าเวทนายิ่งกว่าเฉินผิงอันเสียอีก นางไม่รู้ว่าควรจะปลอบใจคุณชายของตัวเองอย่างไร ในเมืองเล็กแห่งนี้ซ่งจีซินและสาวใช้ของเขามักจะกลายมาเป็นหัวข้อสนทนาหลักหลังจบมื้ออาหารของพวกคนรวยบนถนนฝูนวี่และตรอกเถาเย่เสมอเรื่องนี้ต้องยกความดีความชอบให้กับใต้เท้าซ่งพ่อผู้ได้กำไรของซ่งจีซิน ในเมืองเล็กแห่งนี้ไม่มีคนใหญ่คนโตที่ไหนแล้วก็ไม่มีปัญหาความวุ่นวายอะไรจึงเป็นเหตุให้ราชสำนักส่งขุนนางผู้ตรวจสอบดูแลงานเตาเผามาประจำการไม่ต้องสงสัยเลยว่าในบรรดาขุนนางผู้ตรวจการหลายสิบคนในประวัติศาสตร์ใต้เท้าซ่งอดีตต่อผู้ตรวจการคนก่อนซึ่งเป็นดั่งเปาบุ้นจิ้นในบทละครผู้นั้นได้ใจราษฎรไปมากที่สุดใต้เท้าซ่งไม่เหมือนขุนนางคนก่อนๆที่วางตัวอยู่เหนือผู้อื่นเขาไม่เพียงแต่ไม่หลบเลี่ยงงานในหน้าที่ไม่เอาแต่เก็บตัวพักผ่อนปิดประตูไม่รับแขกหรือหมกตัวศึกษาตำราการปกครองอยู่แต่ในบ้านตรงกันข้ามสำหรับงานเผาเคร อึ่งปั้นแล้วเขาถึงขั้นลงมือทำทุกอย่างด้วยตัวเองสภาพของเขาเหมือนชาวบ้านในชนบทยิ่งกว่าพวกช่างคุมเตาเผาเสียอีกเวลาสิบกว่าปีผิวหนังของใต้เท้าซ่งที่เดิมทีเป็นปัญญาชนเต็มตัวถูกแดดเผาจนดำเมี่ยมเวลาปกติเขาก็แต่งตัวไม่ต่างอะไรจากชาวไร่ชาวนาเข้าได้กับทุกคนไม่เคยวางตัวโอหังน่าเสียดายก็แต่เครื่องปั้นสำหรับใช้ในวังที่ผลิตจากเตามังกรของเมืองเล็กไม่ว่าจะเป็นสีสันหรือรูปร่างก็ล้วนไม่ได้ดั่งใจผู้ใช้หรือจะพูดให้ถูกก็คือหากเทียบกับมาตรฐานในอดีตแล้วยังถือว่าเป็นรองระดับหนึ่ง นี่ทำให้พวกช่างเผาเครื่องปั้นคิดยังไงก็ไม่เข้าใจ สุดท้ายคงเป็นเพราะทางราชสำนักรู้สึกว่าแม้ใต้เท้าซ่งผู้รอบคอบและมีใจรับผิดชอบสูงจะไม่มีคุณความชอบแต่ก็ทำงานหนักในหนังสือเรียกตัวกลับเมืองหลวงจากกรมขุนนางจึงประเมินเขาไว้เป็นอย่างดีก่อนหน้าที่ใต้เท้าซ่งจะกลับเมืองหลวงเขาได้แจกจ่ายเงินทองสนับสนุนให้สร้างสะพานแบบคานแห่งหนึ่งขึ้นมาภายหลังถึงพอบอกว่ากลุ่มรถม้าที่ใต้เท้าซ่งใช้เดินทางจากไปไม่ได้เอาเด็กคนหนึ่งไปด้วยเหล่าตระกูลแซ่ใหญ่ของเมืองจึงกระจ่างแจ้งในฉับพลันสามารถพูดได้ว่าใต้เท้าซ่งได้สั่งสมความดีกับคนในเมืองแห่งนี้เอาไว้บวกกับที่ขุนนางผู้ตรว จากการคนปัจจุบันจงใจป่าวประกาศตลอดหลายปีมานี้ชีวิตของเด็กหนุ่มซ่งจีซินจึงไม่เคยต้องกังวลเรื่องกินเรื่องอยู่มีอิสระสีเต็มที่ ส่วนที่มาของชาติกำเนิดสาวใช้ที่ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นจื้อกุยนั้นมีคำเล่าลือหลากหลายคนท้องถิ่นที่อยู่ในตรอกนี้ผิงบอกว่าฤดูหนาวที่หิมะขาวโพลนตกหนักมีเด็กหญิงต่างถิ่นเดินขอทานมาถึงที่นี่แล้วมาเป็นลมอยู่หน้าประตูบ้านของซ่งจีซินหากไม่เป็นเพราะมีคนมาพบทันเวลานางคงต้องไปพบพญายมเพื่อขอเกิดใหม่แล้ว ส่วนทางฝ่ายของผู้เฒ่าที่ทำงานจุกจิกอยู่ในหน่วยงานราชการกลับพูดไปอีกอย่างหนึ่งเขาเอ่ยสาบานอย่างน่าเชื่อถือว่าใต้เท้าซ่งซื้อเด็กกำพร้าจากที่อื่นมาไว้นานแล้วเพื่อให้มาเป็นคนรู้ใจสอนให้ซ่งจีซินลูกชายนอกสมรสรู้จักความอบอุ่นชดเชยส่วนขาดที่บิดาไม่ยอมรับเป็นลูก ไม่ว่าอย่างไรหลังจากที่สาวใช้ถูกเด็กหนุ่มตั้งชื่อให้ว่าจื้อกุยก็ถือเป็นการยืนยันความสัมพันธ์พ่อลูกระหว่างคนทั้งสองเพราะตระกูลใหญ่ในเมืองล้วนรู้ดีว่าแท่นฝนหมึกอันหนึ่งที่ใต้เท้าซ่งชื่นชอบมากที่สุดสลักอักษรสองคำว่าจื้อกุยเอาไว้ ซ่งจีซินหลุดจากภวังค์พลันคลี่ยิ้มสดใสไม่รู้ทำไมจู่ๆถึงได้นึกถึงงูสี่ขาขี้ตื้อตัวนั้นขึ้นมาจื้อกุยเจ้าคิดดูสิขนาดข้าโยนมันเข้าไปในลานบ้านของเฉินผิงอันแล้ว มันก็ยังจะเลื้อยกลับมาที่บ้านพวกเราอีก เจ้าว่ารังสุนัขของเฉินผิงอันจะต้องทุเรศลูกตาขนาดไหนงูสี่ขาสักตัวถึงได้ไม่ยอมเข้าไป วาสนากระมัง ซ่งจีซินยกนิ้วโป้งให้นางกล่าวอย่างอารมณ์ดีว่าหลักการนี้แหละเขาเฉินผิงอันเป็นคนได้โชคไร้วาสนามีชีวิตอยู่มาได้ก็ควรจะพอใจแล้ว นางไม่ได้ต่อคำ ซ่งจีซินจึงพึมพำกับตัวเองต่อไปว่าหลังจากที่พวกเราไปจากเมืองแล้วของในบ้านก็มอบให้เฉินผิงอันดูแล ไอ้หมอนี่คงไม่ดูเองขโมยเองหรอกนะ สาวใช้เอ่ยขึ้นเบาๆว่าคุณชายคงไม่ถึงขั้นนั้นหรอกกระมัง ซ่งจีซินกล่าวด้วยรอยยิ้มโอ้จื้อกุยคำว่าดูเองขโมยเองเจ้าก็เข้าใจด้วยหรือ สาวใช้กระพริบดวงตากลมโตปริบๆความหมายไม่ได้ตรงตัวหรอกหรือ ซ่งหัวเราะมองไปทางทิศใต้ด้วยสีหน้าคาดหวังข้าได้ยินมาว่าหนังสือที่เมืองหลวงสะสมไว้มีเยอะละลานตายิ่งกว่าในเมืองพวกเรามากนัก และเวลานี้นักเล่านิทานก็กำลังพูดว่าแม้ว่าบนโลกจะไม่มีเจินหลงมังกรที่แท้จริงอีกแล้วแต่สัตว์ที่เป็นลูกน้องของมังกรอย่างงูฉิวมังกรตัวเล็กมีเขาที่กล่าวถึงในหนังสือโบราณชื่อมังกรที่ไม่มีเขาในเทพนิยายของจีนและอื่นๆกลับยังคงอยู่อาศัยบนโลกมนุษย์อย่างแท้จริงไม่แน่ว่า ผู้เฒ่าแซงยั่วให้คนฟังอยากรู้แต่พอเห็นว่าพวกชาวบ้านยังคงนั่งเฉยไม่รู้จักรับมุกก็ได้แต่พูดต่อไปว่าไม่แน่ว่าอาจจะมาซ่อนตัวอยู่ข้างกายพวกเราซึ่งเทพเซียนแห่งลัทธิเต่าเรียกว่ามังกรซ่อนลาย ซ่งจีซินหาวอด จู่ๆใบไหวใบหนึ่งก็ร่วงลงมาจากเหนือศีรษะเขาใบของมันที่เป็นสีเขียวชอุ่มหล่นลงบนหน้าผากของเด็กหนุ่มพอดี ซ่งจีซินยื่นมือออกไปจับใบของมันใช้สองนิ้วบิดก้านใบเล่น ตอนที่เด็กหนุ่มซึ่งคิดว่าควรจะไปทวงหนี้ที่ประตูตะวันออกของเมืองสักหน่อยเดินมาใกล้ต้นไหวโบราณก็มองเห็นว่าด้านหน้ามีใบไหวใบหนึ่งร่วงลงมาเขาจึงสาวเท้าเร็วๆหมายจะยื่นมือไปรับมันมาไว้ เพียงแต่ว่าพอลมเย็นๆระลอกหนึ่งพัดมาใบไม้ก็ปลิวผ่านมือของเขาไป เด็กหนุ่มรองเท้าแตะตัวเตี้ยจึงก้าวเท้าตามไปเร็วๆหวังจะรั้งใบไม้ใบนั้น ทว่าใบไม้ใบนี้กลับหมุนคว้างกลางอากาศอีกหนึ่งรอบ เด็กหนุ่มไม่ยอมแพ้พยายามไล่จับมันอยู่หลายที่สุดท้ายก็ยังไม่อาจคว้าใบไหวไว้ได้ เด็กหนุ่มเฉินผิงอันจนใจ เด็กหนุ่มสวมชุดสีเขียวคนหนึ่งซึ่งหนีเรียนมาเดินสวนไหลเฉินผิงอันไป ชนะเด็กหนุ่มชุดเขียวเองก็ยังไม่รู้ว่าบนไหล่มีใบไม้ไหวใบหนึ่งหล่นติดอยู่ เฉินผิงอันมุ่งหน้าไปยังประตูเมืองทิศตะวันออกต่อไปต่อให้จะไม่ได้เงินมาแต่อย่างน้อยไปทวงศักดิ์หน่อยก็ยังดี แผงดูดวงที่อยู่ห่างออกไปนักพรตหนุ่มที่กำลังหลับตาพักผ่อนพึมพำกับตัวเองว่าใครเล่าที่บอกว่าวงโคจรชะตาฟ้าไม่มีลำเอียง หนึ่ง ตามตำนานความเชื่อของชาวจีนมังกรแบ่งออกเป็นหลายประเภทซึ่งในนิยายเรื่องนี้หลักๆจะมีการกล่าวถึงเจินหลงและเจียวหลงทั้งสองคำนี้ต่างก็มีคำว่าหลงที่แปลว่ามังกรแต่ทั้งสองฝ่ายจะมีความแตกต่างกันดังต่อไปนี้เจินหลงมังกรที่แท้จริงโดยทั่วไปแล้วมีระดับบอสูงกว่าเจียวหลงส่วนใหญ่ล้วนเป็นเทพเซียนเป็นจิตวิญญาณของเทพเซียนหรือมนุษย์ที่ฝึกตะนอจนกลายเป็นเทพเซียนยกตัวอย่างเช่นคำเรียกที่บอกว่าโอรสวรรค์คือมังกรที่แท้จริงเจินหลงจะอาศัยอยู่บนสวรรค์บินได้เป็นตัวแทนของความดีส่วนเจียวหลงหรือเรียกอีกอย่างว่า หาเจียวคือสัตว์ทั่วไปสามารถเข้าใจว่าเป็นสัตว์น้ำที่มีสายเลือดของมังกรอาศัยอยู่ในน้ำบางตำราเรียกว่ามังกรคะนองน้ำเมื่อฝึกตนและมีการผ่านด่านเคราะห์ไปได้จะสามารถเลื่อนขั้นกลายเป็นเจินหลงหรือบางตำราก็บอกว่าเจียวหลงคือมังกรที่ยังโตไม่เต็มวัยเมื่อโตเต็มวัยจึงจะกลายเป็นเจินหลง